สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เนื่องในโอกาสพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีวัวทองที่กำลังจะมาถึงในพุทธศักราช 2564 นี้ ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนก้าวผ่านปี 2563 นี้ไปอย่างราบรื่น มีกำลังกายและกำลังใจที่เข้มแข็งสำหรับปีหน้าที่กำลังจะมาถึงปีทองของทุกๆคน
ขอให้เป็น
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน
มา
การค้าการขาย ก็ให้ดีขึ้นดีขึ้น เศรษฐกิจฟื้นฟู มีเงินใช้สอย ไม่ป่วยไม่ไข้สุขภาพร่างกายแข็งสุขกายสุขใจและมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้น
แรง
และอย่าลืมเผื่อแผ่ความรักและปรารถนาดีไปยังคนรอบข้างด้วยนะคะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ
Okay.
ตลอดจนทุกการติดตามด้วยค่ะ ส่งท้ายปีเก่าและสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ